มาสนุกกับคิดแคทกันดีกว่าเพื่อนๆ กระหังหล่อที่รัก ในค่ำคืนอันแสนเงียบสงัด ชายหนุ่มคนหนึ่ง เขาเป็นชายหนุ่มที่หน้าตาดี เขานั้นกำลังวิ่งหนีอะไรบางอย่าง ในความมืดมิดนี้ด้วยท่าทางที่เหน็ดเหนื่อย ชายหนุ่มวิ่งแบบไม่คิดชีวิต เพราะรู้ว่าอันตรายกำลังคืบคลานเข้ามาหาตัวเขา สิ่งที่ตามเขามานี้นั้น คือร่างของชายที่มีลักษณะกล้ามโตท่าทางดูน่ากลัว ชายคนนี้ได้วิ่งตามเขามาอยู่ห่างๆในความมืด และเมื่อได้หันกลับไปมองที่ทางด้านหลัง ชายหนุ่มก็ต้องตกใจ เพราะร่างของชายกล้ามโตคนนั้นได้เข้ามาประชิดตัวของเขาแล้ว และก็ยังได้เร่งสปีดเข้ามาคว้าร่างของเขาไว้ในอ้อมแขนในทันที ด้วยท่าทางที่หื่นกระหาย น้องชายจะรีบไปไหนล่ะ มาคุยกับพี่ก่อนสิจ๊ะ <laughs> อย่าเล่นตัวหน่อยเลย มาสนุกกับพี่ดีกว่านะ หุ่นบางๆแบบเนี้ย พี่ชอบ สเปคพี่เลย แค่คิดอ่ะก็แทบจะทนไม่ไหวแล้ว ชายหนุ่มเขาได้แต่ดิ้นรนขัดขืน เพราะเขาเองนั้นรู้สึกหวาดกลัวชายร่างใหญ่คนนี้เป็นอย่างมาก แต่เขาก็ไม่สามารถที่จะทำอะไรได้เลย ปล่อยนะไอ้ชั่ว แกทำบ้าอะไรของแกเนี่ย นี่แกคิดจะบังคับขืนใจกันหรือไงฮะ แกคิดว่าแกทำอะไร แกอย่าคิดนะว่าทำแบบเนี้ยแล้วจะลอยนวลไปได้ ปล่อยนะ ชายร่างใหญ่ยิ้มกริ่มออกมา และเขาก็ได้ตอบกลับไปด้วยอารมณ์ที่เต็มปรี่จนแทบจะล้นออกมา พี่ไม่กลัวหรอกนะ <laughs> ต่อให้น้องอะขู่พี่ยังไงพี่ก็ไม่กลัว เพราะพี่น่ะเป็นศิษย์เอกของอาจารย์แมน แม้แต่ผู้หลักผู้ใหญ่ของบ้านเมืองเนี่ย มันก็ยังจะต้องเกรงใจอาจารย์ของพี่เลยน้อง <laughs> แล้วทำไมอ่ะพี่จะต้องกลัวคำครูของน้องด้วยล่ะจ๊ะ <laughs> มามะน้องชาย พี่ไม่ไหวแล้ว ในทันใดนั้นเอง เสียงกระพือปีกคล้ายกับเสียงนกตัวใหญ่ก็ได้ดังขึ้นมา พร้อมกับเสียงพลั่วคล้ายกับเสียงอะไรสักอย่างฟาดเข้าไป ก่อนที่ร่างของชายกล้ามโตคนนั้นจะคลายมือออกจากร่างของชายหนุ่ม โอ้ ร่างของชายกล้ามโตล้มลงไปนอนกองอยู่ที่พื้น ชายหนุ่มจึงได้แงนมองขึ้นไปบนฟ้า และก็ได้พบบางอย่างบินโฉบขึ้นไปที่นั่น สิ่งนั้นมันคือร่างเงาดำคล้ายกับคนที่มีปีก ชายหนุ่มจึงรีบวิ่งหนีออกมาจากที่นั่น เขาได้แต่ขอบคุณสิ่งนั้น ซึ่งก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรกันแน่ ที่ช่วยให้เขารอดพ้นจากการโดนล่วงละเมิดของชายกล้ามโต หื่นกาม และบ้าอำนาจคนนี้ ชายหนุ่มที่หนีตายคนนี้ เขามีชื่อว่าขม เขานั้นพักอาศัยอยู่ในหมู่บ้านเล็กๆ ซึ่งเขาจะต้องออกไปขายของที่ตลาดในทุกๆวัน เขาจึงมักจะถูกพันศิษย์เอกของหมอผีแมน ผู้มีวิชาอาคมแก่งกล้า และก็มีลูกศิษย์ลูกหานับถือมากมาย ยันคนใหญ่คนโตนั้น ไอ้พันผู้นี้มันมักจะเข้ามาลวนลามขมอยู่ตลอดเวลา จนเป็นเรื่องที่ชาวบ้านในตลาดนั้นมองเห็นจนชินตา แต่ด้วยที่ว่าขมก็เป็นผู้ชายเฉกเช่นเดียวกันกับไอ้พันจึงไม่ค่อยมีใครสนอกสนใจมากเท่าไหร่นะ และก็มองว่าเรื่องที่เกิดขึ้นนี้นั้น มันคือการหยอกล้อเล่นกันแบบลูกผู้ชาย ขมได้แต่อดกลั้นกลืนฝืนทนเอาไว้ ที่เขานั้นได้โดนปฏิบัติเช่นนี้เรื่อยมา หลังจากที่ได้ฟื้นขึ้นมาแล้ว ไอ้พันก็ได้แต่งวยงงว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้นกับมันกันแน่เมื่อคืนนี้ แต่มันรู้ตัวว่ามันนั้นน่าจะโดนอะไรเล่นงานเข้าแล้วแน่ แต่ก็ไม่รู้ว่าสิ่งนี้นั้นมันคืออะไร แต่ที่แน่ๆ มันโดนของแข็งหวดเข้าที่ท้ายทอยอย่างแรงจนสลบไป หลังจากที่คิดย้อนเรื่องราวทั้งหมดแล้ว พันเขามีความคิดที่ว่าอยากจะให้เรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมดนี้มันง่ายมากยิ่งขึ้น เพราะเขาอยากได้ขมมาเป็นเมียหนุ่มของเขาจริงๆ พัน จึงได้รีบไปหาอาจารย์ของเขาที่ชื่ออาจารย์แมน เพื่อที่จะขอของดีทีเด็ด ที่จะทำให้ขมนั้นมากลายเป็นเมียหนุ่มของเขาดังใจหมาย เมื่อไปถึงตำหนักของอาจารย์แมน พันก็รีบเข้าไปกราบอาจารย์แมนผู้เป็นอาจารย์ ก่อนที่เขาจะเริ่มขอของดีทีเด็ดจากอาจารย์ของเขา อาจารย์ คือว่าข้าอยากได้ไอ้ขมมาเป็นเมียของข้าจริงๆนะอาจารย์ อาจารย์ช่วยข้าทีเถอะนะ เมื่อได้ฟังคำขอของศิษย์เอก อาจารย์แมนก็ถึงกับตกตะลึง ก่อนที่จะตอบกลับไป เฮ้ย ไอ้เวรตะไลนี่ มึงนี่เล่นพิเรนจริงๆนะเฮ้ย ผู้หญิงก็มีตั้งมากตั้งมาย แต่ดันอยากได้ผู้ชายไปเป็นเมีย เฮ้ย เอาไงก็ว่าตามกันแล้วกัน ไม่เป็นอะไร ไม่ว่าจะเพศไหนเนี่ยกูเนี่ยก็ทำให้หลงให้รักมึงได้ทั้งนั้นแหละ เพราะกูเนี่ยมันมีของดีทีเด็ดอ่ะนี่ด้วยน้ำมันพรายของผีตายโหงเจ็ดป่าช้าของกูขวดนี้มึงเนี่ยแค่ดีใส่มันทีเดียวนะเว้ย มันน่ะก็จะหลงก็จะรักมึงให้มึงทั้งกายและใจเลย พันถึงกับตาลุกวาวเมื่อได้เห็นของดีทีเด็ดที่อาจารย์ของเขาได้มอบให้ อาจารย์โอ้ยขอบคุณมากครับอาจารย์ หลังจากที่ได้รับของดีทีเด็ดมาจากอาจารย์พันก็รีบกราบลาอาจารย์และได้เดินไปดักรอขมที่ทางกลับบ้านของเขาในทันที ตกดึกขมนั้นได้เดินทางกลับมาจากตลาดโดยได้สัญจรผ่านเส้นทางที่เขาใช้เป็นประจำเพียงลำพังและในช่วงเวลาที่เขานั้นกำลังพลั้งเผลอ พันก็ได้แอบป้ายน้ำมันพรายไว้ที่มือของเขาก่อน ก่อนที่เขาจะเดินตามขมไปเรื่อยๆจนถึงทางที่มืดมิดเมื่อได้จังหวะที่ดี พันก็ได้เข้าไปสวมกอดขมอีกครั้งซึ่งเขาก็กอดขมเอาไว้จนแน่น เหตุการณ์นี้มันแทบไม่ต่างจากเหตุการณ์คืนก่อนเลยล่ะ ในช่วงแรกๆนั้นขมก็พยายามที่จะดิ้นรนเพื่อขัดขืนอย่างสุดแรงแม้ว่าเขาจะทำแล้วมันไม่เกิดผลก็ตามแต่ในเวลาต่อมานั้นขมเขากลับรู้สึกเคลิบเคลิ้มไปในอารมณ์ยิ่งขมนั้นได้ถูกพันใช้มืออาบน้ำมันพรายรูปไล้ไปตามร่างกายของเขามันก็ยิ่งทำให้จิตใจของขมนั้นคึกคักและสู้ซ่าขึ้นมาเป็นอย่างมากในตอนนี้ขมนั้นพร้อมที่จะพลีกายถวายร่าง ให้กับพันได้จัดการเบื้องหลังของเขาและโยกย้ายร่างกายท่อนล่างเพื่อความเมามันและความฟินแล้ว ในช่วงเวลาที่กำลังคับขันอยู่นั้นบางสิ่งก็ได้หวดของแข็งเข้าที่หัวของขมอย่างแรงจนขมนั้นได้สติขึ้นมาและก็คลายมนต์สะกดของน้ำมันพรายลงได้ในที่สุด โอ้ย ฮะนี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่นี่แกจะทำอะไรวะไอ้พัน แต่ในทันใดนั้นเองก็ได้ปรากฏร่างของใครคนหนึ่งอยู่ตรงหน้าของพันและขม ซึ่งมันก็น่าตกใจเป็นอย่างมากเพราะว่าร่างนั้นคือร่างของชายหนุ่มหุ่นดีและก็มีหน้าตาดีมีกล้ามแน่นซึ่งการปรากฏตัวของเขานี้ทำให้ขมและพันตกใจเป็นอย่างมากเพราะที่แขนของเขาทั้งสองข้างมันได้ติดกระด้งเอาไว้ ในมือของเขายังถือสากด้ามใหญ่อีกหนึ่งด้าม ใช่แล้วล่ะ สิ่งที่ใช้ฟาดหัวของขมจนเขาได้สติขึ้นมานั้น มันก็คือสากด้ามโตอันนี้ โดยความเชื่อของไทยโบราณนั้นมีความเชื่อว่า สากของผีกระหังนี้ มันสามารถที่จะล้างของหรือมนต์ดำต่างๆได้ โดยการใช้สากนี้ฟาดเข้าไปที่หัวของใครสักคนที่โดนของหรือมนต์ดำนั่นเอง เมื่อได้เห็นร่างของกระหังด้วยความตกใจนั้นทำให้พันชายหนุ่มกล้ามโต รีบวิ่งหนีไปด้วยความหวาดกลัว ในตอนนั้นเองผีกระหังหนุ่มก็ได้กลับหลังหันและกำลังจะบินขึ้นไปบนฟ้า แต่ขมนั้นก็เรียกเขาเอาไว้ก่อน อย่าเพิ่งไปครับพี่กระหัง ฉันรู้นะว่าพี่กระหังอ่ะช่วยชีวิตฉันไว้ถึง2 รอบด้วยกัน ฉันน่ะไม่กลัวพี่กระหังหรอกนะ ใครจะไปกลัวผู้มีพระคุณกันล่ะ พูดจบ ขมก็เดินปรี่เข้าไปหาผีกระหัง และเขาก็เข้าไปซบที่อกของผีกระหัง ก่อนที่เขานั้นจะบอกกับผีกระหังอีกครั้ง ไหนๆก็รู้จักกันแล้ว พี่กระหังช่วยทำให้ฝันของฉันเป็นจริงได้ไหม ผีกระหังได้มองมาที่ขม ทั้งคู่ได้สบตากัน และก็มีความรู้สึกที่ดีต่อกัน จากนั้นกระหังหนุ่มก็ได้กระพือปีก และเขาก็ใช้ขาทั้งสองข้างนั้นคีบร่างของขมเอาไว้ เขาได้พาขมโบยบินขึ้นไปบนฟ้า เมื่อร่างของขมได้ล่องลอยขึ้นไปบนฟ้า ก็ทำให้เขาได้มองเห็นวิวทิวทัศน์ในยามค่ำคืนที่สวยงามเป็นอย่างมาก และหลังจากนั้นทุกๆค่ำคืน กระหังหนุ่มและขมก็ได้นัดเจอกัน และกระหังหนุ่มนั้นก็มักจะพาขมล่องลอยขึ้นไปบนท้องฟ้าท้องนภา เพื่อที่เขานั้นจะได้พาขมไปชื่นชมสถานที่ที่งดงามอย่างมีความสุขและโรแมนติก จนก่อเกิดเป็นความรักของคนและผีกระหังขึ้นมา วันนี้ช่องคิดแคทการ์ตูนแมวของเราเปิดสมัครสมาชิกเพื่อให้เพื่อนๆได้ support ช่องของเรากันแล้วนะครับ สามารถกดสมัครเพื่อสนับสนุนพวกเรา โดยเริ่มต้นที่เดือนละ 35 บาท อย่ารอช้ากดสมัครสมาชิกกันเข้ามาเลย ลิงก์สมัครอยู่ที่ด้านล่างคลิปนี้แล้วครับ มาสนุกกับคิดแคทกันดีกว่าเพื่อนๆ